ยังมีลมหายใจ หาใหม่ได้ทุกอย่าง อย่าเครียด เรายังมีลมหายใจครับ ถังแตก หมดตัว เป็นหนี้ แต่เรายังมีสมองสองมือทำงานหากิน ไม่นานเงินทองก็กลับมาเต็มกระเป๋าดังเดิม เศรษฐกิจย่ำแย่ ผู้คนพากันตกงาน แต่ถ้าไม่ท้อไม่เอาแต่ฟูมฟาย สักวันคุณจะมีช่องทางทำกิน และหางานใหม่ได้ในที่สุด คุณสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ และที่สำคัญกว่านั้นคือสติ สติมาปัญญาเกิด ความสูญเสีย ความพ่ายแพ้ ความยากจน ไม่ได้ทำให้ใครตาย สิ่งเหล่านี้ทำลายชีวิตคุณไม่ได้ เพราะสิ่งที่ทำร้ายคนได้จริงคือความเครียดและความไร้สติ ยิ่งเครียดยิ่งบ้า ยิ่งพาให้ตัดสินใจผิดไปเสียทุกเรื่อง ประคองสติเอาไว้ เมื่อทำผิดพลาด เมื่อทุกอย่างพังทลาย เมื่อสิ่งเหล่านั้นได้เกิดขึ้นแล้ว หมายความว่ามันกำลังกลายเป็นอดีตที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา และแน่นอนว่าคุณทำได้แค่ใช้สติปัญญาเพื่อหาทางแก้ไขเท่านั้น เราใช้บทเรียนครั้งนี้เพื่อแข็งแกร่งขึ้น เรายังมีที่ยืน เมื่อมีหลายคนผ่านมันมาได้ คุณก็คือคนหนึ่งที่เคยผ่านวันเวลาเหล่านั้นมา คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านมันไปได้เช่นกัน ยังมีลมหายใจหาใหม่ได้ทุกอย่าง